น้องปิ่นจ้า
ค่ะ
แหมเมื่อวานพี่ซ้อมหนักไปหน่อยอ่ะพี่รู้สึกมีปัญหาเรื่องไตอะจ้ะ
ไตเป็นอะไรเหรอคะ
ไตหัวจามตามหัวใจ น่ารักจังกู
เฮ้ยมึงอยากตายก่อนชกหรือไงวะไอ้แกหลบไป จับก้ามพี่หน่อยน้อง
พอแล้วพี่น้องกลัว
เป็นอะไร
อะไรฮะ
น้องกลัว
หยอกน้องปิ่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาเน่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 สวยนะเนี่ย เห็นแล้วแบบว่าพี่นะไม่ขอซัดหน้าน้องไม่ขอซัดท้องของน้อง
ค่ะ
แต่พี่ขอซัดน้องอ่ะจะได้ไหมจ๊ะ
พี่เขาเป็นแพทย์สนามให้เกียรติกันหน่อยเขาเป็นผู้หญิงมุ่งแต่ซ้อมอย่างเดียวพี่เนี่ยซ้อมแต่มวยผู้หญิงผู้หญิงพี่ไม่ค่อยยุ่งหรอก เอ้ย
กูถามจริงทำไมมึงไม่ไปซ้อมกระเด้าหมาข้างนอก ไม่เวน
ตีเข่าซ้อมตีเข่า
อ๋อ
ถือเล็ก
เฮ้ยเฮ้ย
ทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยยุ่งแล้ว
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย มามาแล้วทั้งหมดเข้าแถวเข้าแถวสูงสูงสูงเตี้ยตามเตี้ยนะเข้าแถวเอาหัวแถวนับ
ทำอะไร
หนึ่งสองสาม
เรามาจากท้ายแถวไปถึงหัวแถว
สาม
สองหนึ่งไปถอยโถ
นะ
สองสองสองมันไวไปฮะ
มึงทำอะไร
ซ้อมมวยอยู่
ซ้อมอะไรกัน
ซ้อมมวยได้จะล่อเป้า
กูเห็นเข้าไปในเข้าไปกอกแก่กับน้องปิ่นเกล้าอะไร
ไม่ผมไม่มีอะไรผมจะเอาเป้าน้องมาล่อไอ้
ใคร ใครปิดกัน
น้องปิ่นฮะ
ชื่อเต็มเขาปิ่นเกล้า
อ๋อน้องปิ่นเกล้า
ตกใจไหมลูกเพิ่งมาอยู่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกอะฮะ
อดใจไม่ค่อยอยู่แล้วพักหลังเราอะ
ผมพูดตรงๆพูดตรงอ่ะเชื่อผมไหมอาจารย์เองก็ชอบเหมือนกันนะผมว่า
ไม่ใช่ไอ้แจ๊ดไม่ค่อยเล่นกูต้องเล่นแทนไงเพราะว่าคนถามหาไม่เห็นมีใครเล่นแนวนี้เลย
เออไม่มีแล้วช่วงนี้ไม่มีใครมีใครเขากล้าบีกันแล้ว
ดูดิดูอย่างเขาดิเนี่ยฮะ เขาเข้ามาเนี่ยเขาผีผามเนี่ยมึงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยค่ายไหนออกไปก่อน ออกโอ้โห เอางี้นะจะบอกให้นะถ้าไม่ขยันซ้อมกันนะในภายในสิ้นเดือนนี้นะ ไล่ออกทุกคน
โทษนะคะ ใครจะออกกันไปไหนกันหรือเปล่าคะ
ก็พานักมวยออกไปข้างนอก
ถ้าจะต้องออกไปไหนแต่ยังไม่มีรถขับ หนูขอแนะนำรถสุดเท่คันนี้เลยค่ะ ใหม่ Hilux Revo ดี แซด Edition มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี Super Power ที่ประหยัดกว่าที่คิด มีระบบ ไอ อาร์ หัวฉีดอัจฉริยะ ช่วยให้ประหยัดสุดๆไปเลยค่ะ
โอ้โหสุดยอดทั้งเท่ทั้งประหยัด เฮียชักจะสนใจแล้วนะเนี่ย
แค่นั้นยังไม่พอนะคะพี่รถคันนี้นะคะยังมาพร้อมช่วงล่าง จี อาร์ Sport Suspension ขับสนุกขับสบายเกาะถนนทุกเส้นทาง แถมรถรุ่นนี้หาของแต่งง่ายด้วยนะคะ แต่งได้หลากหลายตามสไตล์ตัวเองแบบรถคันนี้เลยค่ะ ตัวอย่างรถแต่งของโชว์รูมเรานะคะ
โอ้โหถ้าเท่ขนาดนี้เฮียจะทนได้ยังไงงั้นน้องจัดไปให้เฮียเลยนะ Hilux Revo ดี แซด Edition มาให้เฮียหนึ่งคันเลยเดี๋ยวเฮียจะพานักมวยของเฮียเนี่ยนะขึ้นไปบนรถแล้วก็พานักมวยของเฮียไปแข่ง
ได้เลยค่ะ
โอเคนะเฮียลงทุนให้ขนาดนี้แล้วนะต้องซ้อมให้เข้าใจป่ะ
เต็มที่เลยครับ
ได้ครับเฮีย
เอาเฮ้ยคุณจะใจ โอ้โหมาละ
เฮีย
สวัสดีชัดชัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้าตายแล้ว
ชัดชัย
นี่นักมวยขี้ตะลุยเฮียยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
อืมเปลี่ยนได้ไงอันนี้เขาก็เป็นนักมวยซุ่มทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อซุ่มซ้อม
ซุ่มไปให้อีกฝั่งหนึ่งกินเราอะ
เฮีย นี่ สามตัวผมนี่ทีเด็ดผมบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปพาใครมาเนี่ย
นี่นักมวยนะเฮีย
นักมวยเหรอ
แต่ละคนนี่ผมไปเฟ้นมาแต่ละเวทีแต่ละศึกเลย
กูว่าไม่ใช่นักมวยอะ
เออไม่ใช่นักมวยดึงมาจากร้านลาบปะเนี่ยเสิร์ฟอยู่ป่ะเนี่ย ฮะ
เอากางเกงแล็กกิ้งไปใส่นะโอ้โหนี่เด็กบาร์โฮสชัดๆเลยเนี่ย มีหูก็ตรงกระต่ายเนี่ย
เด็กไงนะ
เด็กบาร์โฮส
เด็กบาร์โฮส
เออ
หน้าอย่างนี้เฮียพูดไม่คิด
ก็ในนั้นมันมืดมองไม่ค่อยรู้หรอก
เฮียผมบอกเลยนะ
สวัสดีครับโอ้ยโอ้ย
เป็นยังไง
นี่สมองให้เขาเห็นสมองเลยเหรอเนี่ย
ผมทาง
เดี๋ยวเห็นสมองเขาเลย
คือเขาให้นักมวยซ้อมต่อยหัวเขาแต่ผมร่วงฮะ
คนนี้ชื่อ
แสนชัยใจประซิว
โอ้โหนามสกุลไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่ฝั่งเขาเลย
จะไหวเหรอวะ
เฮียชื่อน่ารักแต่ผลงานมันโหด
เป็นยังไงมั่ง
การออกกำลังกายบอกเฮียไปเป็นยังไง
ผมตื่นตีห้าทุกวันครับ
อุ้ยมาวิ่งเหรอ
วิ่งตามจับกะหรี่ครับผม
วิ่งจากกรุงเทพไปกระบี่ครับผม
ไม่ จับ เฉียบดีมากเข้าไป นี่
โอ้ยซ้อมเก่งจริงวิ่งออกไปกระบี่อ่ะ
เฮียฮะ เฮียฮะ
เฮ้ย โอ้ขาก็หูเรี่ยวแรงไม่มีเลยขา
เออเดินดีดิเดินดิเดินดิเดินดีดิ
อ่อนเปี้ยจะล้มอยู่แล้วจะล้มอยู่แล้วจะล้มอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอหังกาอย่าใจเย็นอหังกา
โอ้ย นี่ขนาดมึงเหวี่ยงธรรมดาแล้วเนี่ย มึงก็เลยโชว์เมียแล้วเองรถถัง นี่ฮะ
คนนี้ชื่ออะไร
รถถังกระมังซักผ้า
ฮะ
เป็นไงครับพี่
โอ้โหชื่อกันดุดันดีนะแต่พอมาซักผ้าแล้วดูยังไงก็ไม่รู้
รถถังกระมังซักผ้า
แต่การดูแลบำรุงไม่ธรรมดาพี่
เขาทำยังไงบ้าง
เฮ้ยบอกเฮียเข้าไปบำรุงอะไร
ดู บำรุงด้วย
ผมบำรุงไข่ทุกวันครับ
กินไข่ทุกวัน
ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่จริงจก
เล่นเสียง เล่นเสียงจีจ้อ
ดีมาก ดีมาก ดีมากไม่เสียแรงที่รักเขามุม เฮีย นี่ ตะวันฉายสาดแสงเดือน
เฮ้ยชิบมึงไปเอาของตะแวนตะแวน
ต้องแพ้
มึงไปเอาตะวันแทงเข้ามาปะเนี่ย
เฮียเฮีย บอกเข้าไปการบำรุงดูแลตัวเองเราบำรุงอะไร
ผมกินซุปไก่ทุกวัน
ซุปไก่สกัด
ซุปไก่ก้อน
เฮ้
นั่นมันปรุงอาหารไม่ใช่เหรอวะ
กินไปปรุงไปเพื่อสุขภาพของตัวเองจะดูแลดี
เฮ้ยเอางี้ดีกว่า
ไหวปะเนี่ย
คุยกับเฮียเขา
ไหนดูดิร่างกาย อ่ะคนแรกเลยออกมานี่เลยออกมานี่ยืนตรงนี้ ไออาหารกา เช็คดูดิร่าง fit firm ป่ะ แน่นป่ะดูดิ
จะไหวเหรอวะ
นี่ไอเวเขาไม่ได้อยู่แดนสี่
อยู่เฉย
ตาย
ไม่ได้ไม่ได้เนื้อเนื้อก็ไม่ได้
ไอ้น้องเบาไป
ฮะ
ไปไปไปหลบไปหลบไปไป เหยาะเหยาะแยะแยะเข้าไหม อ่ะขลุย เจาะยางดิเจาะยาง เฮียจะทำยังไงกับมึงดีดีดี
เจาะได้ก็เกือบจะ
เอาขาเนี่ยเจาะเข้าไปดิ
อ๋อเจาะยาง
เออขาเนี่ยดูขาดิแน่นป่ะ
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ย จะคิวขึ้น
ตะคิว
ตะคิวขึ้น
จะต่อยทีไรเป็นตะคิวทุกที เสียเงินเสียทองไม่น่าเลี้ยงให้เสียข้าวเหนียวเลยเวนพักคนนี้เอาคนนี้นี่ใครนะรถถังกะละมังซักผ้า
กะละมังซักผ้าครับ
โอเคนั่นมา ซ้อมบ่อยไหมเนี่ยเราอ่ะ
จริงๆละเฮียไม่ต้องหานักมวยเฮียต่อยเองเลยเชื่อผม
เฮีย test ไงเฮีย test ไง ไหนลองเตะเฮียดิเตะเฮียดิเตะเฮีย เฮ้ยถ้าว่ายขนาดนี้ก็คงหนักแน่เลย โอเคไม่เป็นไร
เฮีย
เดี๋ยวลองเอางี้เอางี้เดี๋ยวเฮียจะให้จับครูเต้นเอ้ย
ผมอยากเจอกับมันว่ะ
เรียกครูซ้อมเลยไปเดินดูเอ้ยนี่น้องปิ่นไม่เกี่ยว เรียกครูซ้อม ใคร
ไอ้หน้าหล่อนี่ดีกว่า
มาออกไปเลย
เดี๋ยวหน้าเองเนี่ยได้มีแผลเป็นแน่เว้ย
ลงนวมเลยไหมลงนวมไหมเอานวมมา
เลยลงนวมเลย
Fighter อืม เฮ้ย
เกี่ยวกับมัน
ไอ้นั่นก็ยืนทะเลาะทะเลาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้บัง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 
เจ็บพี่
แทงไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยสำออยนี่หว่า
จุกตรงไหนคะ
ทุกตรงเลยครับ
โดนต่อยแค่นี้โคตรสำลิบเลย
เขาก็อีก
ค่ะไม่ไหวค่ะต้องเปลี่ยนคู่แล้วค่ะคนนี้ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะโดนนิดๆหน่อยๆแค่นี้ก็ล่วงแล้วเหรอ ไม่พาใครมาให้เหี่ยววะเนี่ยต่อยให้มันชัดๆหน่อยดิไม่ใช่หยอกๆแย่ๆ
เฮียครับลองอีกสองตัวนะเฮียนะ
เออมาเนี่ยเนี่ยเอามาเลยนี่ใครนะ
อ่าแสนชัยใจปลาซิว
อ่า แสนชัยมา Fighter พร้อมนะ จบ เฮ้ยเฮ้ยดีดี เอส ไอ เดี๋ยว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 มึงเป็นนักมวยแล้วไอ้ไอ้ เขาร้อง S S ไม่เคยเหรอนี่นี่เตะไปดิเดี๋ยวเขาร้องให้ดู อ่ะ ไป เอสเออนั่นแหละ เออ เออ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดนตรีไม่ต้องตบเลยขอฟังเสียงจริงๆดนตรีไม่ต้อง
เออสู้นะสู้นะ ชก ไป S S
โอ้ยยัง
ฮะ
ยัง
ยังไม่พอ
ไอ้เหี้ยยังไม่ตีระฆังอีกเหรอ
ได้ได้
ฆ่ากูอยู่แล้วอะ
เฮียไว้เฮียไว้คนนี้ใช้ได้นี่ใช้ได้นี่ใช้ได้
ใช่ครับเฮียเอามันไว้เอาผมออกไป
ไม่ได้หรอกเชง เราอึดเราอึดใช้ได้ เฮ้ย อยู่มากันหลายปีเฮียไม่เคยเห็นปานหนูเลยเนี่ย
ปานที่ไหนแล้วอันนี้ตีนครับ
ใส่เสื้อกล้ามเห็นปานเลยสุดยอดมากแสนชัยสุดยอดมากไอ้คนต่อไปอังกามาลูก ใครนี่ใครรถถังกระมังซักผ้า
ครับผม
โอ้ยนี่ติ่มเหลือเกินว่าเฮ้ยอย่าทำมันแรงนะ
บอกมาเถอะ
โอเค ไอ้เฮียเสียหน้า อุ้ยอุ้ยเหยียบตีนเฮียทำไมเนี่ยเหยียบทำไมเนี่ย ไอ้ไอ้เฮีย ตาปลายเฮียไอ้สัตว์
ไอ้เฮียเสียรูปมวยหมดเลยสัตว์
ลุกขึ้นมา ขาเรายาวถีบไปดิขายาวอะใช้ขา
เฮียเตะก็เสียมวยเลย
เฮ้ย เงา ขายาวถีบนำดิถีบเออเออนั่นแหละล่วงแล้วเห็นไหมล่ะ ดันน้ำ เฮ้ยเออเด็ดน้องน้องเตะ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 นี่กระชากดิกระชากเตะกระชากเออนั่นเลยกระชากกันเตะลุกลุกเฮ้ยเฮ้ยล่วงเฮ้ยโอ้โหอย่าซ้ำอย่าซ้ำโอ้สุดยอดมากครับ
เจ็บตรงไหนไหมเจ็บตรงไหนไหม
อ่างกาไว้ของ
ไหนจุกตรงไหนไหม เจ็บตรงนี้เหรอ ตรงนี้เจ็บไหม
โอ้ยเจ็บ
พูดนะคะฮัลโหล
จุกจุก
เออทำงานอยู่นี่อย่างยังบอกปิ๊กบ้านเนี่ยฮะ
เออจุก
ลมบดีแล้วเด้อลมขึ้นแล้วเนอะฮะยังบอกปิ๊กบ้านแล้วเด้อ แยกการแยกงานอยู่บาจ้อยกันแยกการแยกงานแล้วยังจะมาอืมลมขึ้นแล้วเด้ออันนี้แหนม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ ไอ้อย่างน้อยก็เจ็บนี่ลมมาดีละลมมาดีละ พอหน้าอยู่ฮะน่ะพอหน้าอย่างนั้นเหลือจะพอหน้าอย่างนั้นเหลือ
ทำไมเป็นกูคนแรกวะโอ้ย
ฮะ อันนี้ก็พ่ออย่างเดียวพ่ออย่างเดียววันวันบะซ้อมมวยมวยกับบะซ้อมเนี่ยฮะ ฮะอันนี้อาอันนี้อาอันนี้อาฮะ อย่างใครอย่างแฮมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้ตัวดีเลยตัวดีเลยเนี่ย เนี่ยเฮียนี่ตัวดีเลยเฮียนี่ตัวดีเลยตัวดีเลย
ผู้หญิงเฮียก็ไม่ปล่อยนะ
ปิดบังมาหลายวันแล้วเนอะ
เอ้ยเอ้ยไปลองทำไมอะแค่กระสอบทรายนี่หลังเฮียนี่ถัดมาดิปัดมาเร็วลงลงไป ไป ไอ้ต้อยมา
มาแล้ววะ
ต่อยมาแล้ว
เอามาเอามา
ปิดจบเลยปิดจบเลยจบเลย
โทษนะครับ
อ่ะ เฮ้ยกูก็ปวดมานานแล้วกูไม่เห็นบ่นเลย
ไม่มี
มา อืม
เป็นไง
ซับออยไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ